มันคือหนังรักในจักรวาลนฤมิตชัดๆเลยนะครับผม หรือว่ากูเนี่ยอยู่ในตู้ปลาของสิ่งมีชีวิตที่เราไม่รู้จักนอกโลกหรือเปล่าวะ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับ และหนังที่ผมจะรีวิวในคราวนี้นะครับ ไม่ได้นอกกระแสเลยนะ เป็นหนังในกระแสสุดๆนะครับ และนั่นก็คือเรื่อง The Matrix Resurrection นะฮะ ผมเพิ่งไปดูมานะครับ ก็เลยอยากจะบรรยายความรู้สึกให้ฟังสักหน่อยนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยคงไม่ต้องพูดอะไรมากนะ เพื่อนๆที่ชอบดูหนังเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ แต่ภาคนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่า แม่งมันคือหนังรักในจักรวาลนฤมิตชัดๆเลยนะครับผม แล้วก็เป็นแนวแบบ กูจะไม่พากจากกัน กูจะรักกันชั่วฟ้าดินสลาย ใครจะชิบหายยังไงก็ได้ แต่กูจะต้องคู่กับมึง มันก็เป็นภาคที่ตัว Warner Brothers เนี่ยเขาก็อยากจะทำออกมาเพื่อจะหาเงินเยอะๆนะ ทั้งๆที่ผู้กำกับเนี่ยเขาก็พูดเอาไว้แล้วว่าแบบเฮ้ย Matrix มันจบไปแบบสมบูรณ์แล้ว แต่ Warner เนี่ยแม่งก็อยากจะทำออกมา ซึ่งผมก็เลยมองว่าผู้กำกับเนี่ยเขาทำหนังเรื่องนี้ออกมาเนี่ย ไม่ค่อยละเมียดละไมเท่าภาคก่อนๆนะ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นเรื่องนี้ได้ชัดเลยนะ จากการที่มีตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยก็พูดแซะตัว Warner Brothers แบบตรงๆชัดๆเลยนะ หรือว่าฉากต่อสู้ที่ปกติเราดูหนังเรื่องนี้เราก็จะรู้สึกตื่นเต้นหวือหวาเร้าใจใช่ไหม แต่กับภาคนี้เนี่ยและกลับรู้สึกว่าไอฉากต่อสู้เหล่านั้นเนี่ยไม่ได้สร้างอะไรแปลกใหม่เลย หรือแม้แต่บางฉากเองที่ควรจะตื่นเต้นเนี่ยกลับรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม ซี จี มันลอยๆวะ ภาพมันดูกระตุกกระตุก และในเรื่องด้านปรัชญาเนี่ยเขาก็ยังมีพูดถึงอยู่นะ และผมก็ค่อนข้างชอบมากด้วยนะครับ ในเรื่องการที่คนเราเนี่ยจะมีจิตเสรี หรือว่าคนเราเนี่ยจะโดนโชคชะตากำหนดเอาไว้แล้ว ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้เนี่ยก็มักจะถูกพูดอยู่ใน Matrix ทุกภาค แต่ผมว่าภาคนี้เนี่ยเขาค่อนข้างจะเน้นหนักเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ หรือว่าแม้แต่ตัว เอ ไอ เองเนี่ยก็ตั้งคำถามกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ และภาคนี้เนี่ยก็จะเน้นหนักไปถึงเรื่องความรักด้วย พลังแห่งรักเนี่ยจะสามารถปลดปล่อยผู้คนได้หรือไม่ ซึ่งบางครั้งก็รู้สึกว่าแม่งเอียนแล้วก็เลี่ยนเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีบทพูดของพวกตัวเอเจนต์หรือว่าตัวร้ายเนี่ยพูดมาก ต่อยกันแล้วก็แบบต่อยทีนึงแม่งก็พูดทีนึง เตะทีนึงแม่งก็พูดทีนึง ซึ่งค่อนข้างจะเยินเยอะ เว่นเวอร์มากๆเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าฉากที่มันควรจะต่อสู้กันเนี่ย มันก็ต่อสู้ไปให้จบๆ แล้วก็พูดทีทีเดียวเลย อันนี้มันต่อยทีนึงพูดทีนึงแล้ว คือผมเข้าใจแหละว่าบทพูดของเขาเนี่ย มันก็อยากจะสื่อสาร มีความหมายสอดแทรก มีนัยยะสอดแทรกในนั้น แต่บางทีเนี่ย <laughs> คือแบบมึงอยากจะมาอธิบายบริบทของมึงไปพร้อมกับฉากต่อสู้ด้วยเนี่ย แม่งเลยกลายว่ามึงเอาจบสักอย่างเหอะ มึงไม่ต้องเอามาผสมกันในทีเดียวหรอก ซึ่งมันก็ทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันนะ แล้วภาคนี้นะครับ ก็มักจะเอาภาพของภาคเก่าๆเนี่ยมาใช้วนซ้ำๆบ่อยๆเหมือนกัน คือพูดง่ายๆคือ กินบารมีเก่าอะ แต่ถามว่าได้ผลไหมสำหรับผมมันคือได้ผลนะ เพราะด้วยความที่ผมเนี่ยก็ชอบหนัง Matrix ด้วย พอเห็นภาพเก่าๆมาฉายในโรงจอใหญ่ๆเนี่ยแม่งก็รู้สึกฟินเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่ามันจะเอามาโผล่เป็นแค่แบบช็อตห้าวิสิบวิ หรือว่าเวลาเราได้เห็น ฉากต่อยฉากต่อสู้ ในโลกของ Matrix เนี่ยมันก็ทำให้เราคิดถึงหนังเรื่องนี้ในตอนที่เราดูในวัยเด็กเหมือนกันถึงแม้ว่าผมจะบ่นๆเยอะเรื่องฉากต่อสู้เรื่องบทพูดเยินเยอะอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่เราชอบหนังเรื่องนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยก็ยังเป็นหนังที่สนุกอยู่ดีนะถึงจะไม่ละเมียดเท่าภาคก่อนๆก็ตามนะครับผมและหลังจากนี้นะครับผมก็จะพูดถึงความรู้สึกหลังดูแต่ต่อจากนี้เนี่ยจะมีสปอยเนื้อหาสำคัญนะครับผมใครที่คิดจะไปดูเนี่ยก็ไปดูก่อนได้เลยนะฮะแต่ใครที่ดูมาแล้วเนี่ยก็มาพูดคุยไปด้วยกันนะครับคือเริ่มเรื่องเลยเนี่ย ผมก็ชอบนะตั้งแต่ ที่ ตัวนีโอเนี่ยตื่นมามันก็จะตั้งคำถามกับตัวเองว่าเอ๊ะกูอยู่ในโลกของอะไรนะทำไมรู้สึกว่าโลกที่กูอยู่เนี่ยแม่ง มันไม่ใช่มันรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่คุ้นกับโลกแบบนี้เลยซึ่งสุดท้ายตอนหลังเนี่ยหนังมันก็เล่าแหละว่าจริงๆแล้วตัวนีโอเนี่ยมันยังไม่ตายนะไอ้พวกหุ่นจักรกลเนี่ยก็เลยจับนีโอมาเข้าแคปซูลอีกรอบซึ่งมันเจ๋งตรงที่ในโลกของ Matrix เนี่ยนีโอเป็นผู้สร้างเกมซึ่งสร้างเกมชื่อว่า The Matrix แม่งเหมือนแบบซ้อนอีกทีนึงอะแต่สุดท้ายตัวนีโอมันก็รู้ได้แหละว่า ตัวเองเนี่ยอยู่ในโลก Matrix แล้วก็ต้องการจะกลับไปสู่โลกแห่งความจริงซึ่งพอไปสู่โลกแห่งความจริงเนี่ยเหมือนเวลามันผ่านมาประมาณหกสิบปีแล้วนะคนใน ยุครุ่นๆของนีโอเนี่ยคือตายกันไปหมดแล้วก็จะเป็นคนรุ่นใหม่ซึ่งตัว มอร์เฟียสเองเนี่ยก็น่าจะแก่ตายไปแล้วนะที่ยังเหลืออยู่เนี่ยก็จะเป็น เรื่องของจิตใจจิตวิญญาณแล้วก็จะมาเป็นเหมือนแบบเม็ดเล็กๆๆๆคอยแบบต่อสู้ไปด้วยกันซึ่งตอนที่ผมดูเนี่ยผมก็แอบงงนะว่าทำไมเขาไม่ใช้มอร์เฟียสคนเก่ามาเล่นวะนักแสดงก็ยังงงเลยว่าทำไมทำภาคใหม่แล้วไม่ชวนกูไปวะ เหมือนผู้กำกับเขาตั้งใจจะใช้นักแสดงคนใหม่นี้อยู่แล้วด้วยนะซึ่งตอนผมดูเนี่ยมันก็ยังมีความตะขิดตะขวงใจอยู่ตลอดนะอาจจะเป็นเพราะเราเนี่ยติดภาพมอร์เฟียสคนเก่าด้วยแต่ก็ จุดหนึ่งเนี่ยผมก็ พยายามจะเข้าใจว่าเพราะมอร์เฟียสคนเก่าร่างกายหยาบของเขาเนี่ย คือตายไปแล้วหรือเปล่าที่ยังเหลืออยู่เนี่ยมันเป็นร่างจิตเป็นจิตวิญญาณเขาก็เลยมองว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นเป็นมอร์เฟียสคนใหม่เนี่ย คือมันเป็นร่างของคนอื่นไปแล้วเออก็เป็นไปได้ไหมนะแล้วพอนีโอได้ตื่นรู้อีกครั้งเนี่ยก็พยายามจะตามหาทรินิตี้แล้วก็อยากจะให้ทรินิตี้เนี่ยกลับมาใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งความจริงอีกครั้งหนึ่งซึ่งโลกที่ตัวทรินิตี้อยู่ใน The Matrix เนี่ยคือมีครอบครัวแล้วมีผัวมีลูกแล้วด้วยนะพระเอกเนี่ยมันอยากจะให้ตัว Trinity เนี่ยหลุดจากโลกของ Matrix หลุดจากครอบครัวของมันเนี่ยมาสู่ในโลกของความจริงเนี่ยมันก็จะต้องแบบใช้วิธีใช้คำพูดยังไงก็ได้ให้ตัว Trinity มาเนี่ย ซึ่งผมว่าไอ้ตรงซีนช่วงเหล่านี้เนี่ย มันก็แอบลุ้นเหมือนกันนะเพราะว่าตัวพระเอกเนี่ย มันก็คงไม่ถึงขนาดแบบบังคับขืนใจว่าแบบมึงมานี่แล้วมึงก็แดกยาสีแดงเข้าไปซะแบบจับยัดปากอะไรเงี้ยคงไม่อย่างนั้นไงคือถ้าเพราะในหนังมันก็พูดอยู่แล้วด้วยว่าคือมึงจะไปฝืนใจปลุกมันขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตายได้ซึ่งถ้าทรินิตี้เนี่ยไม่ยอมตื่นขึ้นมาสู่โลกมนุษย์เนี่ยนีโอมันก็จะยอมตายตรงนั้นเลยนะซึ่งช็อตนี้ผมก็รู้สึกว่าเออแม่งเจ๋งว่ามันดูตื่นเต้นอ่ะและซีนต่อสู้ที่ผมบอกว่ามันดูไม่ละเมียดละไมดูลอยๆดูเก๊ๆกังๆเนี่ยก็คือตอนที่นีโอเนี่ยไปสู้กับนักวิเคราะห์ซึ่งนักวิเคราะห์เนี่ยถ้าในตามความเข้าใจของผมเนี่ยมันก็คือ เอ ไอ ที่รู้หัวจิตหัวใจของมนุษย์แล้วก็รู้ระบบของ Matrix ดีมากจนสามารถแล้วก็เคลื่อนไหวได้เร็วกว่าตัวนีโอ มันก็จะเป็นภาพแบบตัวนีโอเนี่ยแม่งขยับตัวช้าๆและตัวนักวิเคราะห์เนี่ยก็จะสามารถขยับได้เร็วๆมาก คิดถึงคล้ายๆกับ Quicksilver อ่ะอยู่ในโลกของมิติที่มันรวดเร็วกว่าคือภาพแม่งลอยแบบ ซี จี ลอยมากๆทั้งนั้นนี้มันอยู่ในซีนเดียวกันน่ะโอ้แต่ความแบบประติดประต่อความเนียนเนี่ยผมรู้สึกว่าไอซีนนี้เนี่ยทำออกมาได้แย่มากเลยนะและผมว่าภาคนี้เนี่ยตัว เอ ไอ หรือว่าตัวร้ายเนี่ยมันไปสุดมากเลยนะเพราะมันสามารถตื่นรู้ได้ในเรื่องการมีจิตเสรีหรือว่าการมีโชคชะตาที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วและตัวไอ Agent Smith เองเนี่ยมันอยากจะมีจิตเสรีที่ไม่ผูกติดกับระบบ Matrix นะภาคก่อนหน้าหน้านี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนมีบทบาทว่าจะต้องมาคอยต่อสู้กับนีโอคอยกำจัดนีโอแต่คราวนี้ภาคนี้แม่งเหมือนแบบเรียนรู้ระบบแฮกระบบได้ทั้งหมดไม่จำเป็นจะต้องมาผูกติดกับไอตัวนีโอแล้วกูอยากจะเป็นใครกูก็เป็นได้กูอยากจะแปลงเป็นใครก็เป็นได้ซึ่งมันมีซีนสุดท้ายเนี่ยมันยังบอกนีโอเลยว่านีโอคุณรู้ไหมใครๆเนี่ยก็เป็นแบบคุณได้แต่อย่างผมเนี่ยจะเป็นใครก็ได้แล้วมันก็แวบเป็นตัวอื่นไอ้ตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเอาตัวอื่นนะมาแทนมันหรือว่ามันวาร์ปไปที่อื่นกันแน่ซึ่งจะยังไงก็ตามอ่ะคือแม่งก็คือกลายเป็นเอ Agent Smith นี่แม่งคือล้ำไปแล้วอ่ะแล้วพอมาถึงตอนท้ายที่นีโอกับทรินิตี้เนี่ยต้องวิ่งหนีไปสู้ไปด้วยกันมันก็จะมีเฮลิคอปเตอร์สองลำเนี่ยบินขึ้นมาแล้วก็สาดกระสุนใส่พระเอกก็ต้องคอยเอาพลังจิตมาบังเหมือนภาคก่อนๆน่ะแล้วก็เหมือนแบบพลังจิตนี้มันสามารถผลักกระสุนกระเด็นได้นะซึ่งฉากต่อสู้ตรงนี้เนี่ยเป็นฉากต่อสู้ที่สำคัญนะแต่ผมก็รู้สึกมันดูไม่น่าตื่นเต้นเลยวะทั้งที่ตัวนีโอกับตัวทรินิตี้เนี่ยเป็นตัวสำคัญมากนะเป็นตัวที่หล่อเลี้ยงพลังงานเครื่องจักรกลน่ะแต่มึงส่งแค่เฮลิคอปเตอร์สองคันมายิงปุ๊บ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 แค่นี้นะผมก็เลยคิดว่าไอฉากแอคชั่นการตามล่าคนสองคนนี้ที่โคตรสำคัญเนี่ยมันน่าจะบรรเจิดเถิดเทิงอลังการกว่านี้หรือเปล่าแต่ยังไงก็ตามนะครับพระเอกนางเอกเนี่ยมันก็ต้องชนะอยู่แล้วนะมันก็บินกลับไปหานักวิเคราะห์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็มีซีนบทพูดที่ผมชอบมากๆเหมือนกันนะนักวิเคราะห์เนี่ยมันก็รู้แล้วว่ามันสู้พระเอกนางเอกไม่ได้มันก็บอกอ้าวพวกแกเนี่ยจะมาที่นี่ทำไมแกจะมาเปลี่ยนโลก Matrix เหรอแกจะให้ท้องฟ้าเนี่ยเปลี่ยนให้เป็นสีรุ้งเลยไหมผู้คนพบเห็นเนี่ยจะได้เห็นความหวังไงล่ะแต่แกก็ต้องจำเอาไว้นะว่า ลูกแกะที่หลงทางเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้อยากจะมีจิตเสรี หรือว่าไม่ได้มีเจตจำนงของตัวเองหรอก คนบางคนเนี่ยมันก็ชอบที่จะโดนควบคุมไงล่ะ โอ้ซึ่งตรงนี้ผมก็รู้สึกว่าเออมันก็จริงเหมือนกันนะ คนบางคนเนี่ยก็ชอบที่จะอยู่ในกรอบ ชอบที่อยู่ตามคำสั่ง ไม่กล้าออกจาก safe zone ของตัวเอง เออ แต่คนบางกลุ่ม คนบางจำพวกเนี่ยกล้าที่จะไปลองอะไรใหม่ๆ ไปลองตามฝันของตัวเอง ซึ่งจะไปบังคับให้ทุกคนมาตื่นรู้ด้วยกันหมดเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะยอมรับนะ เพราะว่าคนบางคนเนี่ยเขาก็มีความสุขในโลกจินตนาการของเขาอยู่แล้ว และพอดูจนจบเนี่ยไอ้ปรัชญาของมนุษย์เรื่องจิตเสรีหรือว่าโดนโชคชะตากำหนดเอาไว้แล้วเนี่ย มันก็ทำให้ผมพาคิดเหมือนกันนะว่า หรือว่ากูเนี่ยอยู่ในตู้ปลาของสิ่งมีชีวิตที่เราไม่รู้จักนอกโลกหรือเปล่าวะ ชีวิตที่กูใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้เนี่ย คือกูอยู่ในห้องทดลองของใครหรือเปล่า เออ แม่งก็น่าคิดดีเหมือนกันนะครับผม หลุดโลกไปแล้วนะครับผม และ Matrix ภาคนี้นะครับ ผมก็ให้คะแนนไปที่ แปด คะแนนเลยครับ สำหรับผมเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นหนังที่สนุกอยู่นะครับผม เมนเนื้อเรื่องบริบทของมันในเรื่องปรัชญาเนี่ย ผมดูยังไงก็ยังชอบอยู่ดีนะ ประเด็นที่เขาจะนำเสนอนะครับผม แต่อาจจะมีลดคะแนนไปบ้างในเรื่องฉากแอคชั่น บทพูดที่เยินเยอะ ความไม่ละเอียดไม่ละเมียดละไมเหมือนกับภาคก่อนๆ รายละเอียดที่มันชวนขบคิดเนี่ยมันหายไปเยอะเลยนะครับผม และคราวหน้านะครับผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีวิวให้เพื่อนๆฟังกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม ส่วนคลิปนี้นะครับดูหนังนอกกระแสก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ